สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักร ในการทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขทรงเลี้ยงในพระองค์สายพันธุ์ผสมชื่อคุณเตยงามเพศเมียอายุสามปีหกเดือนและสุนัขของประชาชนชื่อมีตังสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่เพศเมียอายุสามปีแปดเดือน ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์วางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขที่เข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วยและทรงติดตามสัญญาณชีพพร้อมทั้งทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขอย่างใกล้ชิดตลอดการผ่าตัด การดูแลสุขภาพสัตว์เป็นหนึ่งในพระกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่จะช่วยให้มนุษย์และสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ปัจจุบันสุนัขและแมวเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดและเป็นพาหะสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นโรคที่ยังไม่มียารักษาและเป็นอันตรายถึงชีวิตสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนการทำหมันถือเป็นวิธียับยั้งการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุดอีกทั้งยังช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์และช่วยป้องกันการเป็นสัตว์ลดพฤติกรรมดุร้ายนอกจากนี้การทำหมันให้กับสัตว์ที่มีอายุตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปหรือเริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรกลดการเกิดเนื้องอกที่ต้ำโนในสุนัขเพศเมียได้ด้วย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กแรกเกิดและเด็กเล็ก ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก สองร้อยหกสิบสอง ถุงซึ่งส่งบรรจุสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กเป็นพิเศษประกอบด้วยตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและซักล้างรวมทั้งสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเด็ก กับเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หนึ่งพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนที่สนามกีฬากลางจังหวัดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้ได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยหมู่ที่ สิบสอง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ห้า ครอบครัว เป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา ทั้งนี้องคมนตรีพูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย องคมนตรีกล่าวให้ทุกส่วนราชการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรไปปรับให้เป็นแผนแม่บทเพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึงไม่ซ้ำซ้อนตลอดจนให้ประสานความร่วมมือในด้านต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความคล่องตัว พายุโซนร้อนคาจิกิพัดผ่านและปกคลุมจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ลำน้ำแม่ละมาดและลำน้ำแม่จ๋าเอ่อล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและเกิดดินโคลนถล่มบ้านเรือนราษฎรและทรัพย์สินถนนสะพานสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมเสียหายและได้รับผลกระทบใน หก อำเภอ ยี่สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อน เจ็ดพั สองร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือน จังหวัดได้เร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วด้วยแล้ว องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นณมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเป็นวันที่สอง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเป็นวันที่สอง วันนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและการศึกษาและร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงานในด้านต่างๆรวมทั้งการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันให้กับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจำนวน สี่ร้อยสิบ คนเพื่อสร้างความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กรในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัย และเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในจิตวิญญาณราชภัฏที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมการพัฒนาและดูแลประชาชนในท้องถิ่นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศให้มีความยั่งยืนสืบไป พร้อมกันนี้องคมนตรียังได้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาส่วนต่างๆประกอบด้วยนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและประธานสโมสรนักศึกษาพร้อมด้วยคณะเข้าพบปะพูดคุยหารือเป็นการส่วนตัวเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตและการดำเนินกิจกรรมต่างๆของนักศึกษารวมทั้งกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดสงขลาพร้อมมอบทุนพระราชทานรุ่นที่เจ็ด
ค่ะซึ่งในส่วนนี้ทำให้เป็นพัดลมจำนวน ค่ะได้เข้าร่วมการแข่งขันคณิตศาสตร์และคณิตคิดเร็ว
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาตั้งขึ้นปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลคลองแดนสามวัดสิขารามและโรงเรียนบ้านคลองแดนต่อมาปี สองพันห้าร้อยหก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนและเปลี่ยนชื่อปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนักเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนมุ่งพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์จัดการเรียนรู้เชิงรุกทั้งทางวิชาการกีฬาและอาชีพตามความสนใจน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับนักเรียน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์การกีฬาไปมอบให้กับนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมตำบลตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชสร้างขึ้นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตั้งอยู่ในพื้นที่แหลมตะลุมพุกสถานที่เกิดมหาวาตภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า จุดกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามโรงเรียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ว่าราชประชานุเคราะห์ และเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพียงแห่งเดียวที่ไม่มีหมายเลขต่อท้าย เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนักเรียนหนึ่งร้อยเก้าคนมุ่งพัฒนาหลักสูตรให้ผู้เรียนมีคุณภาพพัฒนาทักษะหลากหลายอาทิกระบวนการคิดการแก้ไขปัญหาทักษะทางสังคมวิทยาศาสตร์ทักษะอาชีพและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สอดพ้องพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาเพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมือง โอกาสนี้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย
โรงหนึ่งคน
ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสอง ตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ภายใต้การดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกแบบไปกลับ มีนักเรียน เก้าสิบห้า คนครูและบุคลากรสิบเอ็ด
สาวมาซิโก้กิจบรรทัด
คน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์การเรียนไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตเน้นพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่อนุบาลส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์ให้เหมาะสมตามวัยและในระดับชั้นประถมศึกษามุ่งจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคต องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดสงขลาพร้อมมอบทุนพระราชทานรุ่นที่เจ็ด วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอจะนะสี่แห่งที่แรกโรงเรียนบ้านป่าโอนอำเภอเทพาเปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาถ่ายทอดแก่ครูและนักเรียนเรื่องการปลูกฝังค่านิยมด้านคุณธรรมจริยธรรมความมีวินัยความสามัคคีและการรู้รักการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเพื่อวางรากฐานความสำเร็จในอนาคตของเยาวชน จากนั้นไปที่โรงเรียนวัดนิคมปราสาทบุญชอบสาครินมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตำบลเกาะสะบ้าอำเภอเทพามีนักเรียนสองร้อยห้าคนโรงเรียนพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางสามเสาหลักห้ากลยุทธ์และเน้นสร้างพื้นฐานผู้เรียนสี่ด้านได้แก่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดีซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมสิบสองประการ ต่อจากนั้นไปโรงเรียนบ้านนาอำเภอจะนะมีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนพร้อมทั้งประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารครูคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชน และไปที่โรงเรียนบ้านคูในสังอำเภอจะนะเปิดสอนระดับอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่เจ็ดของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสามรายเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ทั้งนี้โรงเรียนในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอจะนะต่างน้อมนำแนวทางโครงการกองทุนการศึกษามาขับเคลื่อนเพื่อสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมอย่างยั่งยืน มูลนิธิส่งเสริมศิลป